คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปดูความสำเร็จของธุรกิจสีเขียวนะคะ แล้วก็การทำอุตสาหกรรมท่อเหล็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของบริษัทไทยคูณสตีลและบริษัทไทยพรีเมียมไพพ์ค่ะ
เปิดวิสัยทัศน์ สอง บริษัทอุตสาหกรรมท่อเหล็กชั้นนำในเมืองไทย ไทยคูณสตีล และไทยพรีเมียมไพพ์ มุ่งหวังสร้างการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมท่อเหล็กในงานสถาปนิก หกสิบหก เนื่องจากอุตสาหกรรมท่อเหล็กถือเป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศไทย เนื่องจากท่อเหล็กมีความจำเป็นต่อการผลิตอุตสาหกรรมต่อเนื่อง ที่มีส่วนสำคัญในการขยายตัวของเศรษฐกิจในหลายภาคส่วน ทั้งอุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมยานยนต์ และอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ทางไทยพรีเมียมไพพ์เข้ามาร่วมงานในวันนี้เนี่ยงานสถาปนิกเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอว่าเราเนี่ยมีการผลักดันมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการหลาย ๆ อย่างนะคะ เราอยากจะขอรณรงค์นะคะให้ทุก ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะตระหนักนะคะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันคนละเล็กละน้อย เพื่อที่จะทำให้เราเป็นองค์กรสีเขียว แล้วก็เพื่อให้สังคมของเราน่าอยู่อย่างยั่งยืนนานค่ะ
ไทยคูณสตีลกรุ๊ปของเรานะครับจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับสถาปนิกรุ่นใหม่นะครับฉีกกฎเดิมๆนะครับลบภาพจำเดิมๆ build steel demand ขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์ทุกๆมิติของความยั่งยืน